พิธาเปิดเหตุผลประเทศไทยต้องปฏิรูปอำนาจเป็นอันดับแรก พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความในหัวข้อปลอดความสามารถของรัฐบาลมาถึงขีดสุดประเทศไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ยึดโยงกับประชาชน โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ระบุข้อความว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเข้าร่วมเสวนาในงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมกับดร.สุภวุฒิสายเชื้อและดร.สันติธานเสถียรไทยในหัวข้อยุทธศาสตร์เร่งด่วนและระยะยาวในการปฏิรูปในระยะเร่งด่วนผมได้ให้ความเห็นว่าในเวลานี้ทั้งปลอดความลำบากของประชาชนกับปลอดศักยภาพของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหามาถึงขีดสุดทั้งคู่ประชาชนลำบากจากทั้งโควิดน้ำมันแพงปุ๋ยแพงค่าครองชีพแพงหนี้ท่วมข้าวถูกน้ำท่วมแต่รัฐบาลพอจะแก้ปัญหาก็ลดภาษีน้ำมันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เพราะขาดรายได้มากจะประกันรายได้เหมือนเมื่อก่อนก็ติดกรอบวินัยการคลังจะเยียวยาภัยพิบัติก็ต้องรอสำรวจความเสียหายนับเดือนในระยะยาวผมได้ให้ความเห็นว่าตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศมาถึงทางตันแต่หนทางข้างหน้ามีกับระเบิดอยู่เต็มไปหมดที่ต้องรีบปลดชนวนทั้งสังคมสูงวัยที่จะทำให้กองทุนประกันสังคมหมดเงินในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าภาวะโลกร้อนที่จะทำให้รุ่นลูกของเรามีโอกาสเจอภัยพิบัติมากกว่ารุ่นผมอีกเจ็ดเท่าไปจนถึงวิกฤตโรคระบาดที่ตอนนี้ Global Pandemic ยังไม่จบและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายกับระเบิดที่รอเราอยู่ข้างหน้าคือความจริงอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่ประเทศของเรากำลังกอดอดีตเอาไว้แน่นและปราบปรามคนเห็นต่างที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นประเทศจะปลดล็อกศักยภาพการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้และจะเร่งปลดชนวนระเบิดที่รออยู่ข้างหน้าได้สิ่งแรกที่ต้องปฏิรูปคือการเมืองเราต้องยุติการดำเนินคดีความทางการเมืองทั้งหมดเนื่องจากไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบอย่างแท้จริงเพื่อให้รัฐบาลยึดโยงกับประชาชนจึงจะแก้ความท้าทายที่มากมายขนาดนี้ได้เมื่อการเมืองเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่มีความยึดโยงกับประชาชนก็จำเป็นต้องสยบปัญหาเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชนให้ได้ทั้งในเรื่องภัยพิบัติข้าวน้ำมันปุ๋ยหนี้สินสิ่งที่รัฐทำได้ทันทีคือการแก้ไขกฎระเบียบเพื่อให้สามารถใช้ดาวเทียมสำรวจความเสียหายซึ่งจากการศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ ถึงแม้ความแม่นยำเพียง แปดสิบสามถึงแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะช่วยลดระยะเวลาการสำรวจจาก เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า วันเหลือ ห้า วัน ลดงบประมาณสำรวจจาก สามร้อย ล้านบาทเหลือ หกสิบ ล้านบาทช่วยลดต้นทุนการบริหารกระแสเงินสดของเกษตรกร สามพันสองร้อย ล้านบาทต่อปีสำหรับการแก้ไขปัญหาระยะเร่งด่วนในหัวข้ออื่นๆผมได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้แล้วโดยละเอียดในเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดแร่ธาตุแม่ปุ๋ยในระดับโลกและประสิทธิภาพของการใช้ปุ๋ยในประเทศและผมจะขอแสดงความเห็นในหัวข้ออื่นๆในรายละเอียดในลำดับต่อๆไป ในระยะยาววิสัยทัศน์ของพรรคก้าวไกลมีรากฐานคือการดูแลคนที่เปราะบางที่สุดในสังคมทั้งคนชราผู้ทุพพลภาพและเด็กปฐมวัยรัฐสวัสดิการคืออิฐก้อนแรกของนโยบายเศรษฐกิจที่จะเป็นรากฐานของบ้านหลังใหม่ของคนไทยทุกคนบ้านชั้นที่สองคือการรื้อโครงสร้างการบริหารงานภาครัฐยุบและควบรวมหน่วยงานราชการที่ซ้ำซ้อนไม่จำเป็นและกระจายอำนาจเพื่อปลดปล่อยศักยภาพของบ้านเกิดของทุกท่านให้กำหนดอนาคตตนเองได้ว่าจะใช้ทรัพยากรอย่างไรจะส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างไรจะแปรรูปสินค้าเกษตรอย่างไรท้ายที่สุดคือหลังคาบ้านคือการส่งเสริมอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศถ้าเปรียบเทียบกับทีมฟุตบอลนโยบายสวัสดิการก็เป็นเหมือนกับกองหลังเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งนโยบายหรือระบบการบริหารงานภาครัฐเป็นเหมือนกองกลางและนโยบายอุตสาหกรรมและบริหารแห่งอนาคตเป็นเหมือนกองหน้าของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตรัฐบาลมีนโยบาย บี ซี จี ส่วนฝั่งผมมีเศรษฐกิจสามสีซึ่งถึงแม้ว่าจุดหมายปลายทางจะไม่ต่างกันแต่ก็เป็นเรื่องของเจตจำนงที่จะทำให้อุตสาหกรรมอนาคตเกิดขึ้นได้จริงและความเจริญเป็นของทุกคนไม่ใช่แค่ของทุนผูกขาดในท้ายที่สุดผมได้ฝากคำถามไปถึงรัฐบาลเนื่องจากผมได้ยินคำชี้แจงจากรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจทั้งในรัฐสภาและในหลายเวทีเสวนาว่าประเทศไทยมีความพร้อมในด้านอุตสาหกรรมอนาคตเพราะปตท.ได้เตรียมลงทุนในอุตสาหกรรมอนาคตต่างๆมากมายทั้งรถ อี วี รถบัส อี วี แบตเตอรี่ ชาร์เจอร์ ผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ไปจนถึงอุตสาหกรรมยา เครื่องมือแพทย์ และ plant-based food คำถามของผมก็คือตอนนี้ผมรู้ว่าในอนาคตปตท.รอดแล้วแต่คนไทยจะรอดไปพร้อมกับปตท.หรือเปล่านี่คือเรื่องของ Inclusive Growth หรือการเติบโตอย่างมีส่วนร่วมซึ่งต้องอาศัยเจตจำนงทางการเมืองที่จะรดน้ำที่รากกระจายอำนาจและกระจายโอกาสทางธุรกิจให้กับรายย่อยไม่เพียงหวังอาศัยเรือธงเป็น flagship แล้วหวังว่าความมั่งมั่งคั่งมั่งคั่งแล้วหวังว่าความมั่งคั่งจะหยดจากยอดลงมาที่รากผมไม่ได้พูดถึงเพียงตัวอย่างของปตท.เท่านั้นแต่จะขอยกตัวอย่างไปถึง เอส ซี บี ที่ disrupt ตัวเองเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ แต่เข้าซื้อกิจการ คริปโตเคอเรนซี ไปจนถึงความพยายามควบรวม ดี แท็ก และ True ที่จะทำให้กิจการโทรคมนาคมกลุ่มนี้เข้มแข็งขึ้นในตอนนี้ผมไม่เป็นห่วงอนาคตของทุนใหญ่แล้วว่าจะรอดหรือไม่แต่ผมเป็นห่วงอนาคตของคนไทยอยู่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่มากกว่าเดิมหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ